ว่านะครับ
แหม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 ฟอนแย่งซีนเลยนะเนี่ย
อย่าชอบคนเดียวกับเรานะ ของเราอ่ะคุณนูนะ
นี่ พวกเธอถามเขาหรือยัง พวกเขาชอบเธอหรือเปล่า มันนั่งชอบกันอยู่ได้
ทำไมวันนี้มันรีบเช้าแค่อยากนอน
ตกลงพวกเธอจะเอาอะไรกันแน่เนี่ยระหว่างสะพานลอยกับทางม้าลาย
อยากฝัน เรื่อยเปื่ อย
อะไรก็ได้ครับ อยู่ที่สถานการณ์ว่าเราจะไปที่ไหน ใกล้ทางไหนก็ไปทางนั้นครับ
ตั้งแต่วันนั้นที่ได้พบเจอกับเธอ ใจมันสั่นแปลกๆไป
แต่เส้นทางหัวใจของเราสองคนคงอีกยาวไกลค่ะพี่ฟอ
มองใครๆเห็นเป็นเธอจน
ลูกตาลเธอต้องปิดเรื่องนี้ให้เป็นความลับนะ
เบลอไปหมดเลย เห็นหน้าเธอในลูกชิ้น
แล้วทำไมเราจะต้องปิดด้วยล่ะ
แห้งเส้นใหญ่ คงเป็นอาการของหัวใจ ฉันมันคิดถึงเธออืมเก็บเธอไว้ในใจ เก็บความลับซ่อนเอาไว้ แอบเจอเธอในฝัน ฉันยังเป็นสุขใจ ยามที่เธอมองมา แค่สบตาก็หวั่นไหวตึกตึกตักตักอยู่ภายใน มันเป็นอะไรก็ไม่รู้ มันเป็นอะไร ก็ไม่รู้
ฉันสิ บอกให้เขารู้ดีกว่า เราอะเป็นผู้หญิงนะ ต้องให้ผู้ชายมาบอกเราเองสิ
ชักช้า เดี๋ยวพวกปอสี่มันก็ไปกินหมดหรอก
เพื่อความสัมพันธ์ทำไมตรีระหว่างเราสองคนค่ะ
น่ารักอ่ะ
เก็บเธอไว้ในใจ เก็บความลับซ่อนเอาไว้ แอบเจอเธอในฝัน ฉันยังเป็นสุขใจ